คนนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะให้กับบอสวินของพวกเราด้วยนะคะที่เสียสละนะคะมาสอนพวกเราทุกวันเลยนะคะเรียกได้ว่าเมื่อคืนนะคะท่านก็ได้ไปสอนในคอร์สออนไลน์นะคะตื่นเช้ามาท่านก็ยังมาสอนพวกเรานะคะตั้งแต่สิบโมงเพราะฉะนั้นจะไปหาที่ไหนคะแบบนี้อ่าใช่ไหมหาที่ไหนคะแบบนี้คือบอสวินมาสอนพวกเราแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็พวกเราก็เรียกได้ว่าคือฉันโคตรโชคดีเลยเอางี้ดีกว่าที่ได้อยู่ทีมนี้นะคะก็ สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวฝนขอซาวเสียงหน่อยละกันเนาะว่าอ่ะใครนะคะที่เพิ่งรู้จักแม่ฝนครั้งแรกกดหนึ่งมาหน่อยเพิ่งจะเคยได้เรียนเนี่ยเพิ่งจะเคยได้ยินเสียงฉันเนี่ย <laughs> กดหนึ่งมาหน่อยเร็วเออก็ขอบคุณที่บอสวินนะคะได้มาแบ่งปัน sharing ตรงนี้ให้ฝนบอกเลยค่ะว่าระดับเทพสุดก็คือบอสวินนี่แหละแล้วก็ฝนก็ copy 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 มาค่ะไม่ได้เก่งมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เข้าใจ เอ บี ซี คืออะไรวะ ABC T -UP คืออะไรในสมัยก่อนคือไม่เคย <laughs> ไม่เคยรู้จักเพราะว่าไม่เคยเรียนศาสตร์นี้นึกออกว่าเราก็เป็นแม่ค้าขายของงกงกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกที่ฝนมาทำเนี่ยฝน Tee Up ไม่เป็นอะอะไรคือ Tee Up ฝนก็เลยไปศึกษาเลยค่ะฟังทุกคอร์สเลยค่ะบอสวินก็จะมาสอนแบบนี้เลยกับพวกเราบอสสวยก็สอนแม่บ๊อบก็สอนเพราะฉะนั้นฝนไปเรียนเจาะลึกเลยในเรื่องของ ABC T -UP ถึงได้เกิดบางอ้อขึ้นมาแล้วก็พอเราเกิดบางอ้อขึ้นมาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอินกับอาจารย์เราอยู่กับอาจารย์มานานแล้วเราชินแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย inner เรามาอาจารย์เราคือดีเราเชื่อแล้วค่ะว่าอาจารย์ของเราดีนะคะเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ปะฝนไปซ้อม เอ บี ซี ABC T -UP เหมือนที่อาจารย์วินสอนเลยอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแม่ฝนเนี่ยมีการ Tee up ยังไงเออ <laughs> อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะง่ายมากฝน Tee up อาจารย์ด้วยใจ อืมฝน Tee up จากการที่อาจารย์เป็นอาจารย์ ฝน Tee up อาจารย์ผู้สอนทุกคนด้วยหัวใจจริงๆเวลาที่พูดเวลาที่สื่อออกมานะคะคือฝนอินมาเต็มที่แล้ว ฝนเชื่อคือฝนรักอาจารย์ไปแล้วพอฝนรักอาจารย์รักอาจารย์ผู้สอนรักแม่ทีมรักบอสเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ฝนสื่อสารออกมาเนี่ยทุกคนได้ยินฝนพูดปุ๊บไม่ว่าฝนจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ ถ้าบอกให้ฝนสอน Tee up ฝนจะ Tee up แบบนี้ตลอด พอฝน Tee up ด้วยใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังแม่ฝน Tee up นะคุณลองนึกย้อนกลับไปก่อนว่าอาจารย์สวยท่านคือใคร ท่านทำอะไรให้กับพวกเราบ้าง นะคะอาจารย์วินท่านเป็นใคร เวลาท่านลุกขึ้นมาสอนท่านสอนอะไรให้เราบ้างเราจะมีความรู้สึกเราอินเรารักอาจารย์ก่อน อาจารย์บ๊อบบี้คือใคร แล้วอาจารย์บ๊อบบี้มาสอนพวกเรายังไง เอออาจารย์บ๊อบบี้สอนในหัวข้อการยิง ad เอ้ยการสร้างเพจเนี่ย อาจารย์บ๊อบบี้สอนเราละเอียดแค่ไหน ใช้ใจในการฟังใช้ใจในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นนะคะ ในตอนแรกฝนอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปก่อน ว่าเฮ้ยวันนี้เราเข้ามาเรียนออนไลน์นะเราได้รับการ enroll หรือได้รับการเชื้อเชิญนะคะจากแม่ทีมของเราใหญ่จากครูพี่เลี้ยงของเราใหญ่จากนั้นเวลาเราเข้ามาเรียนรู้กับอาจารย์บ๊อบบี้ครั้งแรกที่คุณเข้าเรียนเนี่ย คุณรู้สึกอะไรยังไงบ้างคุณคุณเริ่มเห็นอาจารย์ว่าเอ้ยอาจารย์สอนไหมอาจารย์สอนดีไหมคุณเริ่มรู้จักอาจารย์มากขึ้นแต่สำหรับการที่เราจะมาเป็นตัวแทนเนี่ยเราไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์ดีอาจารย์สอนเก่งแต่เราต้องรู้ลึกไปกว่านั้น เทคนิคของแม่ฝนเลยนะเวลาเปิดคอร์สในครั้งแรกนะคะเวลาอาจารย์ผู้สอนเข้ามาเนี่ย ก่อนที่ท่านจะเริ่มสอนท่านจะแนะนำตัวเองเรียกว่าการ Why I Join ฝนจำการ Why I Join ของอาจารย์แต่ละท่านมาเพราะการ Why I Join ตรงนั้นน่ะจะทำให้ฝนสามารถ Tee up อาจารย์ได้ ฝนฟังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วฝนก็วิเคราะห์ออกมาจนเป็นคำพูดของตัวฝนเอง นะคะวันนี้ถ้าเราจะไป Tee up อาจารย์ผู้สอนเราเจอนักเรียนแล้วนะคะเราก็โทรคุยกับลูกค้าได้เลยค่ะวันแรกทุกๆคนเนี่ยบางคนนะคะเข้าใจผิดคิดว่า ABC T -UP เนี่ยฉันจะต้องมาพูดในวันที่สาม ไม่ใช่นะลูก วันที่สามไม่ใช่นะลูกวันที่สามปิดการขายแล้วลูกนะวันที่สามจะไม่มีเวลามา ABC หรอกเพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกค้าจะเข้าเรียนนะจ๊ะ เราจะต้องแนะนำอาจารย์และแนะนำตัวเองแล้วสวัสดีค่ะครูฝนเป็นแอดมินครูพี่เลี้ยงนะคะจะดูแลคุณเอตลอดระยะเวลาสามวันนี้นะคะ เออคนที่จะมาสอนคุณเอเนี่ยจะเป็นอาจารย์สอนขายออนไลน์จริงๆค่ะเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ตัวจริงระดับร้อยล้านเลย เนื่องจากว่าท่านทำธุรกิจออนไลน์นะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยจนกระทั่งสร้างยอดขายหลักร้อยล้านนะคะอย่างเช่น วันแรกนะคะลูกค้าจะได้เจอกับท่านอาจารย์บ๊อบบี้ซึ่งอาจารย์บ๊อบบี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนท่านเป็นนักการตลาดนะคะของบริษัทสอขอนแก่นสอขอนแก่นขายกุนเชียงหมูยอไม่แน่ใจว่าคุณเอเนี่ยพอจะรู้จักสอขอนแก่นไหมคะ เขาก็อาจจะบอกว่ารู้หรือไม่รู้อ่ะเคยรู้จักบริษัทซิเต้บิวติดิงไหมคะเออเกี่ยวกับพวกขายเครื่องดื่มอะค่ะ อ่าถ้างั้นรู้จัก King Power ไหมคะท่านอาจารย์บ๊อบบี้เนี่ยเป็นระดับผู้จัดการของ King Power ดูแลพอร์ตระดับพันล้านเลยนะคะปัจจุบันเนี่ยท่านได้ลาออกแล้วนะคะมาทำออนไลน์จนสร้างยอดขายสี่ร้อยล้าน ท่านจะมาสอนวิธีการสร้างเพจปังค่ะเพราะตัวของท่านเองก็มีคน follow เพจแบบนับหมื่นคนเลยในระยะเวลาอันสั้นคุณเอจะได้เรียนวิชาการสร้างเพจแบบที่แม่ค้ามืออาชีพเขาทำกันค่ะ เนี่ยค่ะคือการ tee up ของอาจารย์ ในวันแรกของครูฝนอ่ะมาถึงวันนี้มาถึงจุดนี้ใคร tee up อาจารย์บ๊อบบี้แบบแม่ฝนกดหนึ่งใครไม่ได้ tee up อาจารย์บ๊อบบี้แบบแม่ฝนกดศูนย์มาค่ะ มันจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งค่ะ เออใคร tee up แบบฝนกด หนึ่งใครไม่ได้ tee up แบบแม่ฝนกดศูนย์ค่ะ อ่ะมันก็มีทั้งหนึ่งทั้งศูนย์ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูแล้วนะถ้าเรา tee up แบบแม่ฝนแบบนี้มันสั้นง่ายกระชับเลยค่ะทุกคนไม่เยินเยอะไม่ดูแบบไม่ดูแบบโอเวอร์เกินไปเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยพออาจารย์บ๊อบบี้เข้ามาท่านส่งสไลด์ค่ะส่งสไลด์ส่งสไลด์ส่งสไลด์ลงมาปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเออมันเป็นเหมือนที่ครูพี่เลี้ยงแอดมิน สอนเลยเว้ยอยู่เซฟเต้จริงๆเว้ยอยู่สอขอนแก่นจริงๆเว้ยอยู่ King Power จริงๆเว้ยนึกออกปะและท่านทำยอดขายแบบสี่ร้อยล้านจากโลกออนไลน์จริงๆเว้ย เพราะนั้นสิ่งที่เราพูดไม่เกินจริงเขาจะเริ่มเชื่อเราชอบเราแล้วเพราะเขาจะย้อนกลับไปในวันแรกที่เราคุยกับเขา เราก็แค่อธิบายคอร์สอธิบายคอร์สสองนาทีไม่เกินสามนาทีพอนะจ๊ะทุกคนเนาะ tee up ไม่เกินนี้นะคะเออ แล้วฝนก็จะ tee up ต่อวันแรกนะคะท่านก็จะได้เรียนกับอาจารย์บ๊อบบี้ไปแล้วเออแล้วฝนก็จะคุยต่อเลยค่ะว่าและคืนนี้นะคะถ้าโชคดีคุณเอจะได้เรียนรู้นะคะ mindset ของวิธีการทำธุรกิจเบื้องต้นกับท่านอาจารย์สวยค่ะแต่อาจารย์สวยจะเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวเรารอดู กันอีกที คืนนี้นะคะเพราะว่าคิวของทันเสาร์ด้วยของเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะคะแต่ฝนแนะนำก่อนนะเผื่อเจอท่านแล้วโอ้โหจะได้รีบตั้งใจเรียนกับท่านเลยนะคะอาจารย์สวยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชข้างถนนค่ะแล้วมาทำออนไลน์ค่ะในระยะปีเศษสร้างยอดขายได้หลักร้อยล้านเลยปัจจุบันท่านทำยอดขายห้าร้อยล้านจากโลกออนไลน์เพิ่งไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้านเมื่อเดือนสองเดือนมานี้เองไม่แน่ใจค่ะว่าคุณเอเคยได้ดูรายการหรือเปล่าคะ เขาก็จะบอกว่าดูหรือไม่ดูแต่ถึงจะบอกว่าดูหรือไม่ดูไม่เป็นไรค่ะเราก็จะบอกต่อเขาไปเลยค่ะว่าลูกค้าโชคดีมากๆเลยนะคะที่จะได้เจอกับอาจารย์คือถ้าไม่ได้เจอคืนนี้นะคะอาจารย์อาจจะเข้ามาคืนที่สองแล้วก็คืนที่สามจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์นะคะฝนบอกเลยนะคะ mindset ในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยโคตรสำคัญเลยถ้าคุณเอได้มีโอกาสคุยกับท่านนะคะคุณเอตั้งใจฟังท่านให้ดีๆนะคะ อ่า ถ้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บฝนจะไม่ได้บอกนะว่าเขาจะเจอหรือไม่เจอ เพราะเราเป็นการคุยกับเขาแค่วันแรก เรา tee up อาจารย์ผู้สอนแค่วันแรกถูกต้องไหมมันยังไม่ถึงวันที่เขาจะต้องเรียนเลยอะ แต่เวลาที่เขาจะต้องเรียนเนี่ยแม่ฝนทำไงรู้ป่ะส่งคลิปลงไปค่ะคุณเอโชคดีมากเลยนะคะที่วันนี้จะได้เรียนกับท่านอาจารย์สวยด้วยนะคะในระยะเวลาสั้นๆอาจจะแค่สามสิบนาทียี่สิบนาทีตั้งใจเรียนรู้คืนนี้ให้จบนะคะ ฝนส่งคลิปวิดีโอเข้าหาลูกค้าเลยค่ะ เนี่ยฝนทำแบบนี้ตลอดนะคะเอ่อไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นทำแบบฝนหรือเปล่าหรือบางคนทำดีกว่าฝนก็ได้แต่นี่คือก็จะเป็นเทคนิคเนาะที่ฝนนำเอามาแบ่งปัน นะคะพอลูกค้าเขารู้แล้วว่าวันที่หนึ่งเขาจะเจอใครเขาจะเจอกับอาจารย์สวยยังไงฝนจะยิงต่อเลยค่ะว่าส่วนวันที่สองนะคะโอ้โหบอกเลยค่ะ ลูกค้านะคะคุณเอจะได้เรียนกับกูรูด้านการยิงแอดจริงๆนะคะท่านอาจารย์ท่านนี้นะคะเป็นอดีตพ่อค้าค้าส่งรายใหญ่เลยนะจังหวัดสระแก้วชีวิตดีอยู่แล้วมีกิจการดีอยู่แล้วแต่ท่านนะคะไม่อยากเฝ้าร้านจนจนแบบเฒ่าแก่ก็เลยผันตัวเองมาทำออนไลน์ ยอมเป็นพ่อค้าออนไลน์จากการที่ท่านไม่ชอบไม่เป็นอะไรเลยแต่เชื่อไหมคะท่านเรียนรู้วิธีการยิง ad โฆษณาและสอนทีมยิง ad โฆษณาจนตอนนี้ท่านเป็นกูรูเรื่องการยิง ad แล้วสอนการยิง ad ละเอียดมาก แม่ฝนเมื่อก่อนเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์จริงๆเลยค่ะแต่พอมาทำกับอาจารย์วีนะมาสอนกับท่านนะโอ้โหได้เทคนิคเพียบเลยค่ะไอ้ที่ฝนเคยเรียนคอร์สต่างๆมาเยอะก็จริงนะคะ แต่พอฝนได้เรียนกับท่านอาจารย์วีเนี่ยที่ท่านเป็นพ่อค้าจริงๆเนี่ย ถึงเริ่มรู้เลยค่ะว่าอ๋อ mindset ของการเป็นพ่อค้า mindset ของการตั้งโฆษณาทำงบยิง ad มือใหม่ต้องเริ่มแบบไหนใส่คอนเทนต์ยังไงอาจารย์สอนละเอียดมากนะคะวันนี้ถ้าคุณเอนะไม่เคยเรียนยิงโฆษณามาก่อนคุณเอจะได้เรียนคลาสที่มันละเอียดยิบเลยค่ะแต่ถ้าวันนี้ ในส่วนของคุณเอที่คุณเอบอกฝนว่าอ่าเคยพอทำออนไลน์มาบ้างแต่ยังไม่ปัง ฝนบอกเลยค่ะวิธีการยิง ad เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะคุณเอค่ะเหมือนที่คุณเอไปเรียนคอร์สอื่นมาเลยแต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่มันจะไม่เหมือนกันนั่นคือวิธีคิด ของคนที่ยิงแล้วสำเร็จระดับร้อยล้านจริงๆนะคะวิธีการเนี่ยมีอยู่แล้วเราทำได้อยู่แล้วแต่คุณเออะลองมาเรียนรู้วิธีคิดจากท่านอาจารย์วินดูนะคะเพราะว่าท่าน success จากการยิง ad โฆษณาจนสร้างร้อยล้านและถูกเชิญไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้านจริงๆเพราะฉะนั้นคืนนี้ลองมาฟังนะคะ mindset ดูแล้วก็ลองมาใช้ใจฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนวิธีการเราก็เหมือนเดิมอะค่ะคุณเอทำลักษณะเดียวกันเพราะฝนเคยก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนจุดที่เรียนมาหลายกูรูมากแต่ท้ายที่สุด ฝนก็เรียนรู้ mindset ของแต่ละอาจารย์ แล้วเอามาบ่มเป็นเทคนิคของเรานะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ คอร์สสด สาม วัน ถามตอบกับท่านอาจารย์ได้เลย คุณเอติดขัดตรงไหนนะ คุณเอทักหาฝนได้โดยตรง ฝนดูแลคุณเอโดยตรงเลยจ้ะ เออ เพราะฝนก็คือผลลัพธ์แหละ สามร้อยสามสิบสาม ล้านจากโลกออนไลน์ ส่วนหนึ่งทั้งหมดนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเคล็ดลับของท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ วันนี้คุณเอโชคดีมากๆที่จะได้เรียนคอร์สนี้ คอร์สดูเหมือนมันจะถูกมากๆเลยนะคะ แต่เราอยากจะช่วยทุกคนในช่วงวิกฤตออนไลน์ในตอนนี้ เปิดใจรับฟังนะคะ ติดขัดตรงไหนเนี่ย ปรึกษาฝนได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนคะ ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนอยากจะเรียนออนไลน์ไหมคะ ทุกคนอยากจะเจออาจารย์สวย ทุกคนอยากจะเจออาจารย์วิน ทุกคนอยากจะเจออาจารย์บ๊อบบี้ ในคอร์ส เก้าสิบแปด บาทไหมคะ ถ้าอยากเจอพิมพ์คำว่าโคตรอยากเจอมา ถ้าอยากเจอพิมพ์คำว่าโคตรอยากเจอมา เออ โคตรอยากเจอมา อ่า คุณกาเล็กที่ เอส สิบ นะคะ จะบอกว่าไปเปลี่ยนชื่อตัวเองนะคะ ใช้ อาร์ เอส ที อาร์ เอส ที นะคะ ตามด้วยตำแหน่งแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองนะ การพูดทีอัพแม่ทีม คนใหม่ยังไม่รู้ครับ แม่ทีมของพี่คือใครคะ ฝนไม่รู้ว่าแม่ทีมของพี่คือใคร แล้วฝนก็ไม่ได้อินกับแม่ทีมของพี่ เพราะฉะนั้นพี่ฟังคำฝนไว้นะ ก่อนครั้งแรกที่ฝนจะ ABC T -UP อาจารย์สวย อาจารย์วิน อาจารย์บ๊อบบี้ ฝนบอกว่าไงในตอนแรก ฝนบอกว่าให้คุณใช้ใจในการฟัง ว่าอาจารย์คือใคร อาจารย์ วาย ไอ จอย ยังไง ถูกต้องไหมคะ อ่า และอะไรอีกคะ คุณจะต้องรู้จักแม่ทีมของคุณค่ะ เวลาที่แม่ทีมของคุณสอน เขาจะมีการ วาย ไอ จอย อยู่แล้ว เหมือนกันค่ะ เวลาที่แม่ฝนน่ะสอนตัวแทน ฝนจะบอกใครรู้จักแม่ฝนครั้งแรก ใครเคยเรียนกับแม่ฝนครั้งแรกกดหนึ่งมาค่ะ เขาจะกดหนึ่งหนึ่งมา ถ้าหนึ่งมีมากกว่ากดสอง ฝนจะ วาย ไอ จอย ฝนค่ะว่า จริงๆแม่ฝนนะ เป็นมนุษย์แม่เนาะ ตกงานตอนท้องแก่แปดเดือนนะคะ ก็เลยแบบอยากหางานทำที่บ้าน โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็ก เราอยากเลี้ยงลูกเอง ก็เลยมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ ทำออนไลน์อื่น แบรนด์อื่นแบบหลายแบรนด์มากเลยค่ะ เป็นสิบสิบแบรนด์ แล้วเป็น dealer รายใหญ่หลายแบรนด์ด้วย จนกระทั่งของจมทุนนะคะ ครึ่งล้านเลย ก็เลยแบบว่าอยากมาเอาความรู้ที่บริษัท ดีไอคอน นะคะ เพราะว่าคือ Big Boss Paul เนี่ย คือเป็นเจ้าพ่อออนไลน์เลย ก็เลยมาเรียนรู้ มาอยากแบบ ไม่อยากขโมยความรู้จากเขาไป แต่ที่ไหนได้ตกหลุมพรางเองค่ะ อยากสำเร็จเป็นแบบมนุษย์ แม่เงินล้านค่ะก็เลยตั้งใจนะคะทุบหม้อข้าวตัวเองรูดบัตรเครดิตเป็นหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะเป็น dealer อีกครั้งหนึ่งเอาทองลูกในเซฟไปขายเพราะฉันอยากสำเร็จกับคนที่ได้ผลลัพธ์ร้อยล้านพันล้านจริงๆฝนมั่นใจในตัวอาจารย์วินอาจารย์บ๊อบบี้ซึ่งเป็นแม่ทีมของฝน แน่เอามั่นใจในอาจารย์สวยซึ่งอาจารย์สวยนี่โอ้โหใครจะไปรู้ว่าแม่ค้าขายแซนด์วิชอะแม่ค้าขายแซนด์วิชข้างถนนทำออนไลน์ร้อยล้านได้ ฝนใช้ใจเชื่อ ฝนใช้ใจทั้งนั้นค่ะในครั้งแรก ฝนก็เลยตัดสินใจมาเป็น dealer เริ่มจากการเป็นหนี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วฝนก็มาสอนทีมค่ะนี่คือจุดเริ่มต้น Why I Join เพราะฉะนั้นคุณ Galaxy ซี เอส สิบ เวลาแม่ทีมคุณสอนเขาจะมีการ Why I Join อย่าฟังเฉยๆแต่ให้ใช้ใจฟัง เวลาเวลาที่อาจารย์สอนคอร์สออนไลน์เนี่ยถ้าคนเรียนยังไม่ถึง สองพันห้าร้อย นะคะพี่เข้ามาเรียนเลยเป็นคลาสออนไลน์เลยมาเรียนเนี่ยไม่ใช่มาเรียนเอาความรู้นะมาจับผิด มาคุยมาฟังมาใช้ใจฟังว่าท่านอาจารย์ Why I Join ตัวเองยังไงท่านอาจารย์สอนยังไง เราจะ Why I Join เราจะเราจะ ABC T -UP ได้ด้วยใจของตัวเราเองไม่ต้องมีสคริปต์ฝนไม่เคยมีสคริปต์ ไม่เคย แต่การ Why I Join แต่การ ABC T -UP อาจารย์ผู้สอนของฝนมันไหลลื่นมาจากประสบการณ์เอาจริงๆเนาะตอนที่ฝนให้สคริปต์ลูกทีมฝนครั้งแรกฝนบอกว่าไงรู้ปะ อาจารย์สวยเป็นอดีตแม่ค้าขายแซนด์วิชข้างถนนปัจจุบันนะคะผ่านมาหนึ่งปีเศษสร้างยอดขายร้อยล้านค่ะถูกเชิญไปออกรายการ The Success รายการช่องห้ามาหลายรายการมากเลยค่ะ ถ้าสคริปต์ฝนเป็นแบบนั้นปัจจุบันเนี้ย อาจารย์สวยก็ยังร้อยล้านอยู่นะคะ แต่เมื่อกี้ที่ฝน ABC T-UP อาจารย์สวยฝน T up อาจารย์ว่าอาจารย์มียอดขายกี่ร้อยล้านคะพิมพ์ พิมพ์ ใครฟังจับประเด็นฝนได้ที่ฝนสอน ฝนบอกว่าอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้าน มียอดขายกี่ร้อยล้านคะ อ่าทุกคนมีสติเก่งมาก เห็นไหม สคริปต์ไม่ได้ช่วยทำให้คุณ ABC T-UP เก่ง แต่คุณแค่รู้ guideline แต่ถ้าคุณรู้ว่าอาจารย์ของคุณดีไงสุดยอดยังไงเจ๋งยังไงนั่นแหละคือการ ABC T-UP โดยใช้ใจ เคลียร์พิมพ์เคลียร์ค่ะลูก <coughs> เคลียร์พิมพ์เคลียร์คือเสียงอาจจะกระซิบกระซาบเพราะว่า ฝนสอนเยอะช่วงนี้ฝนเริ่มกลับมาไออีกแล้ว อืมสอนแม่งยันยันแบบเที่ยงคืนก็มีค่ะทุกวันนี้ <laughs> สอนยันเที่ยงคืนกลับมาไออีกแล้วทุกคนเออเคลียร์ถูกต้องไหมเคลียร์เพราะฉะนั้น พ่อทีมแม่ทีมจ๋า ฝนไม่ได้เก่งไปกว่าพวกพี่ แต่ฝนอาศัยประสบการณ์ อาจารย์สวย อาจารย์วิน อาจารย์บ๊อบบี้ ทุกครั้งที่ท่านเปิดสอน ฝนมาเรียนค่ะพี่ ฝน พวกพี่คิดว่าแม่ฝนเนี่ยอยู่ระดับ Crown Dealer ใช่ไหมคะ ตำแหน่งสูงสุดของ The Icon ตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ ฝนเป็นตัวแทนคนแรกคนเดียวที่ไม่ใช่บอสนะ ของ The Icon ที่ขับรถซุปเปอร์คาร์ พี่คิดว่าสุดยอดแล้วในความรู้สึกของพี่ถูกต้องไหมคะ แต่ฝนคิดเสมอว่าฉันยัง baby และฉันก็ยัง baby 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 อยู่ตลอด แล้วฝนก็เข้าเรียนเข้าเรียน อาจารย์วินสอน ABC T -UP ยังต้องมาเรียนตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย เอาจริงๆ ฝนมาตั้งแต่สิบโมงเช้า เพราะฉะนั้นแอดมินหรือว่า เอ็ม ซี เห็นแม่ฝนปุ๊บ แม่ฝนยกมือแล้วไง เข้ามาแม่ฝนยกมือแล้วไง แม่ฝนเขียนว่า Crown Dealer นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องรีบกดให้แม่ฝนขึ้นมาเป็น panelist เลย ไม่เชื่อลองดูนะ ลองถามดูแต่ละคนนะ ฝนคือ baby จากโลกออนไลน์ ฝนไม่ได้เก่งไปกว่าใคร ฝนยังต้องมานั่งเรียน นั่งศึกษาแบบทุกคนอยู่ พี่อย่าคิดว่าอีนี่ Crown Dealer ตำแหน่งสูงสุดในตอนนี้แล้วจะแบบกูไม่ต้องเข้าเรียนแล้ว ไม่ใช่ ฝนเข้าเรียนทุกรอบพี่ ฝนเข้าเรียนทุกรอบ อืม ฝนทำตัวแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> เออ ทำตัวแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร เพราะบางอย่าง เราเรียนรู้ เราเรียนเพื่อรู้ในครั้งแรก แต่หลังๆมาฝนไม่ได้เรียนเพื่อรู้แล้วนะคะ ฝนเข้าเรียนกับทุกคอร์สทุกอาจารย์ เพื่อฝนเรียนเพื่อจำ เพื่อเอาเทคนิคไปพัฒนาทีมต่อ เอาไปพัฒนาตัวเองต่อ ทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วค่ะพี่ ฝนคือ baby บนโลกออนไลน์ค่ะ และทุกๆการเรียนรู้ ฝนรับฟัง เวลาอาจารย์วินสอนฝนได้เม็ดคำปุ๊บฝนจด จดเสร็จปุ๊บเปิดสอน ล่าสุดนะคะ เมื่อวานเนี้ย อาจารย์วินกับอาจารย์สวยมีการสอน แล้วก็มีการบอกโปรแจกโปร แม่ฝนเปิดห้องเลยค่ะ บอกเลยโปรแบบนี้ ฝนวิเคราะห์ออกมา อาจารย์บอกแค่นี้ บอสบอกแค่โปร แต่แม่ฝนไปขยี้ต่อ อ่ะ โปรแล้วไงต่อ โปรแล้วพี่ต้องทำแบบนี้ พี่ต้องทำทีมแบบนี้ พี่ต้องสร้างแบบนี้ พี่ต้อง run step แบบนี้ เปิดสอนห้องแม่ทีมก่อน ก่อนที่แม่ทีมจะกระจายลงสู่แต่ละห้อง คือทุกคนต้อง run งานกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่วันนี้นะ ใช้ใจคุยจริงๆ ใช้ใจคุย ใช้ใจเรียนพี่ต้องเชื่ออาจารย์ พี่ต้องเชื่อคนที่เขาสำเร็จมาแล้ว อืม เมื่อก่อนฝนเคยเก่ง จริง เมื่อก่อนเคยเก่งแบบเป็น dealer หลายแบรนด์ฉันเนี่ย คือมันเข้ามาดีไอคอนเนี่ย โอ้โห ดูแล้ว มีแต่หาคนทั้งนั้นเลย ไม่มีใครมาขายสินค้าเลย ไม่มีใครเป็น ad ตัวจริงเลยอ้าวฝนคิดแบบนั้นจริงๆนะพี่ ก็ไม่เห็นจะมีใครยิง ad แพ็คของเลยนี่หว่าแบรนด์นี้ อะไรวะ งงเหมือนกัน แต่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายปลีกนึกออกปะคือฉันยิง ad วันละร้อยบ้านนะคะ เออ ฉันยิง ad แบบว่าวันหนึ่งแบบเยอะเดือนหนึ่งเป็นแสน ฉันได้กำไรแบบหลายแสนต่อเดือนปะในเดือนหนึ่ง เออ ฉันมีความสุขกับตรงนั้น แล้วฉันก็มีความสุขเออ กูเก่งว่ะ เออ แล้วก็ไม่ฟัง แต่พี่รู้ไหมการเก่งของฝนในตอนนั้น คือกูทำคนเดียว เออ พอทำคนเดียวแล้วทำไงคะ เริ่มมาเริ่มเรียนกับอาจารย์ค่ะ ABC T -UP คืออะไรวะ สองเดือนผ่านไปแม่ฝนยังไม่รู้เลย เอ บี ซี คืออะไร แม่ฝนมารู้ตอนที่แม่ฝนแบบทำโปรเจกต์ The Icon อะ โปรเจกต์ โปรเจกต์ขายคอลลาเจนจนจบไปแล้วค่ะพี่ ถึงตื่นรู้ค่ะ ถึงตื่นรู้ตรงโปรเจกต์ Fulfillment ค่ะ Fulfillment ผ่านไปสองเดือนนะ ถึงมาตื่นรู้ A ถึงต้องมาเรียนรู้ เอ บี ซี และพอรู้เท่านั้นแหละ รวยเลย เจ๋งไหมพี่ รู้เท่านั้นกูรวยเลย กูไม่ต้องขายคนเดียวนี่หว่า กูไม่ต้องมาเก่งคนเดียวนี่หว่า โอ้โห ใช้แม่ทีมเลย ทีอัพท่านอาจารย์เลยค่ะ วันนี้นะ ฝนสอนลูกทีมแบบนี้ทุกคนเลย เมื่อวานก็มีอีกคนนึง คือสอนในองค์กรแบบนี้ ABC T -UP พี่ต้องรู้จัก T up อาจารย์นะ T up แม่ทีมนะ T up ทุกคนเลยนะ แล้วก็เชื่อมาเลยนะ เมื่อวานก็มีคนเชื่อมฝนมา สองสาม เคสก็ ก็ปิด dealer ปิด dealer ปิด dealer ค่ะ ชิวๆค่ะ เออ หมั่นไส้ไหมเนี่ย <laughs> หมั่นไส้วะ เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ โอ้โห ต้องกราบขอบคุณบอสวินจริงๆ ต้องขอบคุณบอสวินจริงๆนะ ที่แบบมาช่วยพวกพี่ในตอนนี้ คือเอาหัวข้อนี้มาสอนเองเลยอะ จริงๆแม่ทีมมีสอนอยู่แล้วนะตอนหนึ่งทุ่ม แต่บอสวินเล็งเห็นว่า เฮ้ย ทุกคน เอ บี ซี ไม่ได้ปุ๊บอะ บอสวินที่มาสอนด้วยตัวท่านเองเลยอะ แล้วบอสวินที่บอก แม่ฝน เนี่ยสะดวกไหม สะดวกไหม บอสวินรีบไปหา ไปหา guest มาให้พวกพี่อ่ะ เออ เอาจริงๆนะพี่ สิบโมงครึ่งเนี่ย ฝนเพิ่งคุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook ไป แต่ฝน ฝนรู้แหละว่า ว่าฝน อ้าว บอสวินต้องการความช่วยเหลือ เออ ได้ได้ค่ะบอส ได้ ได้ก่อน พอฝนรู้จังหวะบอสวินแล้วว่า บอสวินคงไม่ให้ฝนตอน สิบโมงหรอก ฝนก็คุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook ไป ปกติคุยกัน สี่สิบ นาที หนึ่งชั่วโมง รอบนี้ฝนรีบตัดบท Facebook เลยค่ะ เอ่อ คุณณภัทรคะ ฝนขอแค่ประมาณ ประมาณแบบไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะ ประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีพอนะวันนี้ เออ พอได้คุยกัน ฝนรีบตัดสาย Facebook เลยค่ะ แล้วพอเว็บบอสวินโอนมาปุ๊บ ฝนก็คุยเลยค่ะ เห็นไหมพี่ เห็นการทำงานของพวกเราปะ บอสวินท่านไปแบบทำหลังบ้านให้พวกคุณ ท่านเลือกแม่ฝนอะขึ้นมาเพราะอะไร ก็ทุกคนยังไม่เคยได้ยินเสียงแม่ฝนนะถูกต้องปะได้ยินเสียงแม่ฝนเฉพาะตอนต้นเดือนที่ได้คุยกัน แล้วพอมาเรียนรู้กับฝนตอนนี้ ฝนไม่ได้เก่งที่สุดนะ คน เอ บี ซี เก่งที่สุดคือแม่บ๊อบ จริง ฝนรับรู้การ เอ บี ซี จากแม่บ๊อบ แม่บ๊อบเทพสุดแล้วในความรู้สึกของแม่ฝน ฝนไม่ใช่คน ABC T -UP ที่เก่งที่สุด อืม แต่เป็นเพราะว่าทุกคนอะไม่เคยได้ฟังในสไตล์ของแม่ฝนไง ทุกคนอาจจะฟังในสไตล์ของแม่ทีมของทุกคนถูกต้องไหม แต่พอมาฟังแม่ฝนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะ โอ้ยเสียงมันเปลี่ยน เอาจริงๆฝนก็สอนเหมือนแม่ทีมพี่อะไร แต่เสียงมันเปลี่ยน พี่เชื่อ พี่ชอบ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ฝนก็อยากได้ยินเสียง พี่หญิงสิริโสภามา ABC T -UP เหมือนกัน อยากฟัง นะคะพี่เอมี่มา ABC T -UP เหมือนกัน อยากฟังแม่ทีมท่านอื่นมา ABC T -UP เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนมีคำพูดที่แตกต่างกัน เนาะวันนี้ก็ เข้าใจว่าทุกคนน่าจะได้ผลลัพธ์น่าจะได้รายละเอียดจากตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์วินจริงๆ ขอบคุณบอสวินจริงๆ อาจารย์วินมันไม่ติดปากว่ะ เอาบอสวินเหมือนเดิมแล้วกัน มันคือสไตล์ของแม่ฝนนะ <laughs> ขอบคุณบอสวินนะคะที่ ที่แบบเนาะให้แม่ฝนนะคะได้มีโอกาสเข้ามาแบ่งปัน ABC T -UP นะคะขาดตกบกพร่องประการใดก็รบกวนบอสช่วยแนะนำแม่ฝนด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอส่งไมค์นี้ให้กับบอสวินนะคะ ขอบพระคุณบอสวินค่ะ สวัสดี
ขอบคุณครับ